สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือเรื่องการวัดและเปรียบเทียบระยะทางค่ะ มีรายละเอียดเนื้อหาอย่างไร ไปติดตามรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะในการวัดระยะทางนะคะ เราก็มาดูในความหมายของคำว่าระยะห่างพร้อมตัวอย่างกันก่อนนะคะ ระยะห่างก็คือช่องที่ว่างหรือระยะห่างระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่ง หรือสิ่งของสองสิ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งในตัวอย่างนะคะครูจอยก็จะมีภาพตึกอยู่สองตึกนั่นเองนะคะ โดยตึก A และตึก B นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าระหว่างตึก A และตึก B ที่ตั้งอยู่นั้น ถ้าให้เราดูระยะห่าง ระหว่างตึกทั้งสองตึกนี้นะคะ ให้ดูลูกศรสีแดงนะคะ ระยะห่างระหว่างตึก A ถึงตึก B จะมีระยะห่างที่ สามร้อย เมตรค่ะต่อมาค่ะ การวัดระยะทางนะคะ ก็คือระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งทำได้โดยการวัดความยาวตามเส้นทางที่กำหนดให้จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ตัวอย่างที่ครูจอยนำมาให้นักเรียนดูก็คือต้นไม้และข้าวหอมระยะทางนะคะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ ระหว่างต้นไม้กับข้าวหอมนะคะ ระยะทางจากต้นไม้ถึงข้าวหอมจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะทีนี้นักเรียนลองมาช่วยกันสังเกตนะคะ ซึ่งครูจอยก็ได้นำตัวอย่างแผนผังนะคะ ของระยะทางและระยะห่างนะคะ การสังเกตนะคะ ที่เป็นจุดไข่ปลานั้นแสดงถึงระยะห่างนะคะ แต่ถ้าเป็นเส้นทึบนะคะ ก็จะแสดงถึงระยะทางที่กำหนดไว้นั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูนะคะว่า ระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับตลาดนะคะ จะมีระยะห่างเท่าไรกันนะคะ มาสังเกตวงกลมสีแดงนะคะ ก็คือบ้านใบบัว และลูกศรสีแดงที่ครูจอยโยงมาให้นักเรียนดู จนถึงตลาด ที่เป็นลูกศรเส้นประ จะแสดงถึงระยะห่างระหว่างบ้านใบบัว กับตลาดจะมีความยาวเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตรค่ะ ต่อมาค่ะ ให้นักเรียนมาดูระยะทางนะคะ ทีนี้สำหรับระยะทางนะคะ ในแผนผังนะคะ ก็ให้เราสังเกตเส้นทึบระยะทางก็คือระยะที่ได้กำหนดชัดเจนนั่นเองนะคะสำหรับระยะทางนะคะ ใบบัวเดินทางจากบ้านไปตลาด จะเป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนลองมาสังเกตพร้อมๆกันนะคะ โดยครูจอยจะทำสัญลักษณ์เป็นลูกศรสีแดงซึ่งแสดงถึงระยะทางนะคะ อันดับแรกระยะทางจากบ้านใบบัวนะคะ ซึ่งใบบัวเดินทางจากบ้าน มาถึงตลาดนะคะ ในระยะแรกอยู่ที่บ้านถึงหอนาฬิกาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตรนะคะ ก็เอาจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร ระยะทางแรกจากบ้านถึงหอนาฬิกา จากนั้นก็เดินทางไปต่อจากหอนาฬิกาไปถึงตลาด ก็จะอยู่ที่ระยะทาง สามร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ดังนั้นก็ให้เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มาบวกกับ สามร้อยแปดสิบ เมตร ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ไหนลองบวกดูสิคะว่าผลบวกจะเท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ ผลบวกก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย เท่าไหร่คะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเองค่ะ ก็คือคำตอบของระยะทางที่ใบบัวเดินทางจากบ้านไปตลาดนั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ครูจอยนำให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างนี้จะเป็นนักกีฬาที่มาเล่นกีฬา ซึ่งกีฬาที่เล่นก็คือการกระโดดไกลนั่นเองนะคะ ซึ่งนักกีฬาก็จะมีอยู่ ทั้งหมด สี่สีด้วยกันนะคะ ก็คือนักกีฬาสีเขียว นักกีฬาสีฟ้า นักกีฬาสีแดง และนักกีฬาสีเหลืองนั่นเองค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรลองไปดูกันเลยนะคะ จากภาพตัวอย่างนักกีฬาแต่ละสีนะคะ ที่มาแข่งกระโดดไกลนะคะ โดยจะแบ่งเป็นนักกีฬาสีฟ้า กระโดดไกลได้หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร นักกีฬาสีแดง กระโดดไกลได้เก้าสิบห้าเซนติเมตร นักกีฬาสีเขียว กระโดดไกลได้หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร และนักกีฬาสีเหลือง กระโดดไกลได้หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตร ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่านักกีฬาสีใด ที่กระโดดไกลได้ระยะทางมากที่สุดนะคะ ซึ่งหลักในการคิดที่ครูจอยเคยสอนนักเรียนไปนะคะว่าในการเปรียบเทียบความยาว ก็ให้นักเรียนสังเกตที่ค่าความยาวที่เป็นเมตรก่อน ถ้าค่าความยาวเป็นเมตรมีค่ามาก นั่นแสดงว่าระยะทางนั้นมากหรือความยาวนั้นมาก แต่ถ้าค่าเมตรหรือค่าความยาวที่เป็นเมตรเท่ากัน ก็ให้ไปสังเกตหรือดูว่าค่าความยาวที่เป็นเซนติเมตรนั้น ค่าไหนมีค่ามากกว่า ถ้าค่าไหนมากกว่านั่นแสดงว่าค่าความยาวนั้นจะมากกว่านั่นเองนะคะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับครูจอยได้เลยนะคะ นักกีฬาสีแดงกระโดดไกลได้ระยะทางน้อยกว่าหนึ่งเมตร นักเรียนบางคนอาจสงสัยว่าทำไมนักกีฬาสีแดงถึงกระโดดไกลได้น้อยกว่าหนึ่งเมตร ค่าระยะทางหรือค่าความยาวหนึ่งเมตรจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร แต่นักกีฬาสีแดงเขากระโดดไกลได้แค่เก้าสิบห้าเซนติเมตร นั่นแสดงว่าสีแดงกระโดดไกลได้ในระยะทางที่น้อยกว่าหนึ่งเมตร นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูสีอื่นๆกันบ้างนะคะว่าทำไมถึงกระโดดไกลได้ในระยะทางมากกว่าหนึ่งเมตร อย่างเช่นสีฟ้านะคะ ก็กระโดดไกลได้หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ซึ่งระยะในการกระโดดไกลเขาเกินมายี่สิบเซนก็คือมากกว่าหนึ่งเมตรนะคะ ต่อมาสีเขียวค่ะ สีเขียวกระโดดไกลได้หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร นั่นคือ กระโดดได้ในระยะทางมากกว่าหนึ่งเมตรค่ะ และสุดท้ายก็คือนักกีฬาสีเหลืองกระโดดไกลได้หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า สีที่กระโดดไกลได้ระยะทางมากที่สุดคือสีอะไรคะ คำตอบก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะนักเรียน เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับรายละเอียดเรื่องการวัดและเปรียบเทียบระยะทางนะคะสำหรับรายละเอียดเนื้อหาเรื่องนี้นะคะ ครูจอยก็หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาที่ครูจอยได้อธิบายไป ในคลิปซ้ำอีกครั้งก็ได้นะคะ และมันทบทวนเนื้อหาให้เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ และสำหรับคลิปนี้ครูจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ